สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกี่ยวกับการออกกำลังกายทุกวันศุกร์แบบนี้ กับรายการ Healthy Friday
Healthy Friday
Yeah <laughs> อะไร
เอ้ยเดี๋ยวดูนี่มีอะไรแปลกไหมวะเนี่ย ดูกระดิกกระดากมากขึ้น
อะไรต้นอะไรอะไรอะไร
โอ้ อากาศข้างบนเป็นไงบ้างอะ
อากาศข้างบนสบายดีมากครับพี่ต้น อะไรต้นอะไร พี่เดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวล่วง
ลงมาเถอะ ลงมาเถอะลงมาเถอะ
อะไรลงอะไรลงอะไรลงอะไรไม่ต้องเฉลยสิไม่ต้องเฉลยลงอะไรลงอะไร
ลงมาเถอะ ลงมาเถอะ ลงมาลงมา
ลงอะไรลงอะไร โหลมเสียเลยอ่ะคืออยากสูงพี่ต้น
ครับ
มีความเชื่ออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับการออกกำลังกายทำให้เราสูงขึ้น
อืม อืม
หรือออกกำลังกายมากๆมันเตี้ยลงจริงหรือไม่ผมแบบสงสัยมากเลย
อืม ถ้าโดยปกติการออกกำลังกายเนี่ยมันคือช่วยเรื่องของพัฒนาการอยู่แล้วนะครับเรื่องความสูงก็คือเป็นหนึ่งในเรื่องของพัฒนาการเพราะงั้นถ้าเกิดเราออกกำลังกายอย่างถูกวิธีนะครับตามช่วงของวัยตามความเหมาะสมนะครับมันก็จะทำให้พัฒนาเรื่องของความสูงได้
ครับ แสดงว่าผู้ปกครองที่มีเด็กอยู่เด็กสามารถออกกำลังกายได้ส่งเสริมต่อพัฒนาการความสูงสมองได้ด้วย
ครับ ใช่ ใช่ เรื่องของพัฒนาสมองได้ด้วย
ว้าว พอดีเลยครับพี่ต้น
ครับ
อาสาสมัครของเราวันนี้นะครับมาเป็นครอบครัวคุณแม่หนึ่งลูกหนึ่งที่มาอยากมีพัฒนาการกับลูกและอยากจะร่วมเล่นกิจกรรมกับลูกไปพบกับอาสาสมัครเลยครับ
อืม อืม
และนี่คืออาสาสมัครของเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
แนะนำตัว
ครับ
ค่ะ
หน่อย
ค่ะ ชื่อแม่ติ๊กค่ะ
แม่ติ๊กกับ
โอมครับ
น้องโอมน้องโอมนี่ใช่ไหมครับที่อยากสูงใช่ไหมครับน้องโอมอยากสูงเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ สัก185ถึง190ครับ
เกินไปเกินไปโอมเกินไปพี่ต้นครับมาตรฐานคนไทยส่วนสูงชายและหญิงเท่าไหร่ครับ
ครับ ถ้าผู้ชายอยู่ประมาณ170นะครับผู้หญิงก็อยู่ประมาณ159นะครับอยู่ประมาณนั้น
159เห็นไหมไม่มีทางถึงหรอกเอ้ยโอม
คุณต้นคะอย่างคุณแม่เนี่ยสูงไม่ถึงมาตรฐานนะคะก็คือตอนนี้สูงประมาณ152
ครับ ครับ อ่าฮะ
แล้วลูกชายจะมีโอกาสสูงเท่ามาตรฐานหรือเกินมาตรฐานไหมอะคะ
อันนั้นก็คือในเรื่องของเหตุผลอันแรกนะครับในเรื่องของทางกรรมพันธุ์ก็ต้องอาจจะต้องดูสายใช่ครับมีส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางสายของทางคุณพ่อหรือคุณแม่เพราะงั้นตัวลูกบางทีก็อาจจะสูงได้ใกล้เคียงคุณพ่อแต่โดยทั่วไปเรื่องของพัฒนาการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นลูกมักจะสูงกว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วตอนนี้อายุอะไรครับ
กรรมพันธุ์มีส่วนไหมครับส่วนมีนะ กี่ขวบครับน้องโอม
9 ขวบ
เกือบ
9
เอ้ย 10
10 แล้วค่ะ
ขวบอ่าฮะ
แล้วครับ
เกือบ 10แล้ว
10 ขวบ
สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
134ครับ 35
ร้อย ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์อยู่ครับน้ำหนักตัว
30 โลค่ะประมาณ
ประมาณ 30.5
อ่าฮะ ครับ
ถามพี่ต้นว่าข้อห้ามของเด็กมีไหมครับ
มีครับเพราะ
ในเรื่องของการออกกำลังกาย
ใช่การออกกำลังกายอย่างอันแรกเลยก็คงเป็นในเรื่องของแนวที่มัน ตรงกับแนวเรื่องของโครงสร้างของกระดูกตัวหลักๆใช่เพราะงั้นพวกนี้ในเรื่องของบางท่าการออกกำลังกายบางอย่าง
แนวดิ่ง ที่เขาบอกว่ากระโดดแล้วปุ๊บ
ทิ้งน้ำหนักลงมาเลยอย่างเงี้ยอ่าฮะ
ในมุมมองนะครับบอกว่ากระโดดปุ๊บที่ผมรู้มาคือกระโดดปุ๊บทำให้กระดูก
ทิ้ง
หนาแน่นเพิ่มมากขึ้น <laughs> เพิ่มมวลกระดูกเพราะกระดูก
ไอ้นั่นคือเรื่องของการกระแทก
เขาใช้คำว่าฐานมั่นคงมันจะส่งเสริมให้เราสูงมากขึ้นเป็นยังไงครับจริงๆแล้ว
ถ้าจริงๆคือโดยหลักมันต้องมีการกระแทกกระทั้นแต่ไม่ใช่เหมือนกับเป็นการกระแทกอัดถ้าเราทิ้งน้ำหนักโดยไม่มีการถ่ายน้ำหนักหรือว่าย่อเลยใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นการกระแทกอัดเพราะงั้นมันก็ต้องมีการย่อถ่ายน้ำหนัก
เจ็บแทนเลย
ให้มันมีการกระตุ้นให้มันแค่กระทบกระทั่งกัน
น้องโอมอยากจะสูงหลักๆนะครับรวมถึงสมองสามารถการออกกำลังกายช่วยพัฒนาสมองได้ไหมครับ
ใช่ครับแน่นอนเพราะว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วการเผาผลาญหรือว่าแม้กระทั่งว่าหัวใจก็มีการทำงานหนักขึ้นพอหนักขึ้นมันก็จะมีการส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้นระบบความสัมพันธ์ของแขนขาของระบบประสาทก็จะมีการทำงานร่วมกันมากขึ้นมันก็จะทำให้ส่งเสริมเรื่องการพัฒนาการ
พัฒนาการมีอะไรบ้างครับ
โอ้โหไล่มาเอาตั้งแต่ตัวกล้ามเนื้อระบบประสาทใช่ไหมครับในเรื่องของการทำงานร่วมกันแขนขาใช่ไหมฮะการคาดคะเนอย่างเช่นว่าถ้าเราดูว่าอย่างเด็กนะเด็กบางคนเนี่ยโอ้ยของลอยมาจนลงใส่ศีรษะแล้วเพิ่งรู้ว่าของมาตกใส่ศีรษะแต่
ครับ เอาโป๊กจะรับโป๊ก
บางคนเนี่ยเขาทราบทันทีว่ามีของมาแล้วเขาอาจจะหลบหรือใช้มือปัดป้องอะไรของเขาใช่ไหมไอ้นั่นก็เป็นเรื่องของการที่เขาได้มีการฝึกหรือพัฒนาการที่เป็นไปตามนั้น
แสดงว่าเรื่องของความสูงแล้วสมองด้วยถ้าเมื่อกี้รวบรวมเพราะสมองจะควบคุมหมดในเรื่องของการสั่งการการประมวลภาพเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้า
การทำงานร่วมกันของสมอง ใช่ คาดเดาอะไรต่างๆมา
หรือการควบคุมกล้ามเนื้อต่างๆสมองส่วนใหญ่
แขนขาทำร่วมกันนะฮะ
นั่นคือข้อดีทั้งหมดของการออกกำลังกายในวัยเด็กนะครับเราจะเสริมพัฒนาการสมองเสริมพัฒนาการทางด้านความสูงและกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวเริ่มการออกกำลังกายกันเลย เกมแรกคืออะไรครับ
จะเป็นให้เหมือนกับเป็นลักษณะของการส่องกระจกนะครับโดยให้คุณแม่เป็นกระจกก่อนให้น้องโอมเป็นคนส่องกระจก
อ๋อเหมือนคุณแม่ทำยังไงน้องทำตาม
นะครับ ใช่ใช่
มีตัวอย่างอยากดูตัวอย่างไหมครับ
อยากค่ะ
มาผมเป็นกระจกให้ และพี่ทำตามผมนะครับ ดูนะครับหมดแถวตรง
เฮ้ย พอเถอะให้คุณแม่ทำ
ไม่แลบลิ้นไม่แลบลิ้นไม่แลบลิ้นมาเลย
ลองดูครับ
หนึ่งสอง
อ้าวโอเคน้องโอมเป็นกระจกอันนี้ให้คุณแม่ทำตามคุณแม่จะส่องกระจกนะครับ
สลับกันบ้างสลับกันบ้าง
เอาละสลับกันบ้างสลับกันบ้าง
เดี๋ยวผมจะไปเล่นกับลูกบ้างเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย เฮ้ย แม่ครับแม่ครับทำไม่ได้เสียนะครับ
นะครับ
เรียบร้อย
คราวนี้เรามา
นี่คือ warm up แล้ว
คราวนี้มาอันที่สองนะครับคราวนี้อันที่สองจะง่ายๆนะครับคุณแม่จะเป็นคนพูดคุณแม่พูดอะไรนะครับน้องโอมทำตามนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์เป็นคนพูดดีกว่านะครับและทั้งสามท่านเลยทั้งคุณแม่
ครับได้
คุณแม่น้องโอมพี่บัวทำตามพออาจารย์พูดอะไรก็ให้ทำตามนะครับถ้าบอกข้างหน้านะครับก็ให้กระโดดมาข้างหน้านะครับพอบอกข้างหลังก็กระโดดไปข้างหลังอันที่หนึ่งนะครับบอกยังไงให้ทำตามอย่างนั้นนะครับเอาหน้า หลัง ซ้าย ขวา ซ้าย หลัง หน้า หน้า คราวนี้ ตรงกันข้าม อาจารย์บอกหน้านะครับให้ทุกคนไปหลัง
บอกยังไงทำทิศทางตรงข้าม
ให้ทำตรงข้ามนะครับหน้า หลัง ขวา หลัง หน้า โอเคพอก่อน
เยี่ยมเลยกิจกรรมวันนี้ช่วยส่งเสริมอะไรครับวันนี้
อันแรกนั่นคือการตอบสนองใช่ไหมที่ทำกระจกใช่ไหมครับนั่นมีการตอบสนองว่าถ้าทำยังไงเราก็มีการโต้ตอบแบบนั้นนะครับอันที่2นี่จะมี2ลักษณะคือเราบอกให้ทำก็คือทำตามอันนั้นก็คือตอบสนองตามที่ได้รับคำสั่งไปแต่อันที่2เนี่ยจะมีการตอบสนองที่มีการต้องคิดซับซ้อนมากขึ้นต้องคิดก่อนว่าให้มันตรงกันข้ามเพราะงั้นมันก็จะมีก็ค่อยๆ
ซับซ้อนมากขึ้น เพิ่มการระดับความยากของการทำงานสมอง
ใช่ใช่ ใช่ถามว่าเวลาดูนะครับมันเหมือนกับจริงๆมันเหมือนกับเป็นการฝึกสมองไปด้วยแต่ในขณะเดียวกันเป็นการออกกำลังกายด้วย
ใช่ <chuckles> เหนื่อยเลยแป๊บเดียว
กิจกรรมท่า ลองทำใช่
ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
นอกจากลูกจะได้ออกกำลังกายแล้วคุณแม่จะได้ออกกำลังกายด้วย
ใช่ ใช่
นี่คือการปีนหน้าผาจำลองแทนที่เราจะเป็นแนวดิ่งก็เป็นแนวระนาบแทนซะ
ใช่ครับ เราเป็นแนว <laughs> ใช่แล้ว
แนวนี้คือส่งเสริมพัฒนาการอะไรครับ
ถ้าเราดูในกลุ่มนี้ก็คือเด็กต้องการเรื่องของพัฒนาเรื่องไม่ว่าจะเป็นความสูงและพัฒนาการต่างๆใช่ไหมครับงั้นตัวนี้แทนที่เราจะให้ไปทำเหมือนผู้ใหญ่ก็ให้แทนที่เขาจะต้องมาคลานเล่นมาวิ่งเล่นก็เป็นลักษณะดัดแปลงให้เหมือนกับเขาต้องปีนเขาแต่เขาก็ใช้เป็นการเหยียดยืดแขนเหยียดยืดขาไปตามจุดต่างๆมันก็
เล่นเกมนี้พัฒนาส่วนสูง ช่วยยังไงครับ
พัฒนาการหมด มันจะมีการเรื่องของการยืดเหยียดนะฮะตัวแขนตัวขายืดไปหมดทุกส่วนในเรื่องของกล้ามเนื้อ
ยืดแล้วจะพัฒนาส่วนสูงยังไงผมไม่เข้าใจครับ
เวลาที่ทำพวกนี้มันจะไปกระตุ้นในเรื่องของตัวประสาทสมองในส่วนของการทำงานกล้ามเนื้อมีการทำงานร่วมกันมันก็ทำให้ประสิทธิภาพในเรื่องของการเจริญเติบโตเขาดีขึ้นพัฒนาได้เร็วขึ้นนะครับโดยหลัก
อ๋อไม่จำเป็นอย่างที่บอกเมื่อกี้ข้อห้ามที่ต้องแนกกระแทกแนวดิ่งแบบนี้สมองสั่งการได้
ๆไม่จำเป็นว่าต้องกระโดดอะไรอย่างเดียวใช่ใช่เคลื่อนไหว ครับ
มันกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้ออยู่แล้วพอกระตุ้นปุ๊บก็ให้โต
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เหมือนต้นไม้แตกกิ่งแตกสาขาไป เยี่ยมเลยครับ
น้องโอมทำก็ง่ายๆให้ลักษณะเหมือนกับน้องโอมต้องให้มือเท้าหรือเข่านะครับสัมผัสอยู่กับตัว นะครับถุงทรายตลอดนะครับแล้วเราก็
มือเท้าเข่า
ค่อยๆไล่เหมือนกับเราปีนเขาไล่สลับมาสลับไปถ้าน้องโอมไม่ไหวน้องโอมก็ใช้เข่าประคองนะครับไล่สลับ
ขอบคุณน้องต้นมากครับเย้
อันนี้น้องโอมลองก่อน น้องโอมลอง
เริ่มเลยครับโอม
ได้ใช่ครับไม่ให้ลงที่พื้นไม่ให้ลงที่พื้น
ห้ามแตะพื้นเลยนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว นั่นละโอ้โหคล่องมาก
โอ้คล่องมากคล่องมากคล่องมาก
คล่องมากไหนมาอีก
อย่าแตะพื้นนะอย่าแตะพื้น
อย่าแตะพื้นอย่าแตะพื้นถ้าคล่องแบบนี้เราก็สามารถที่จะ
กระจายไปได้อีก
ให้ห่างออกอีกนิดนึงนะครับห่างอีกนิดนึงนะครับต้องให้ยืดมากขึ้น
โอมคล่องเหรอนี่
ให้ยืดมากขึ้นโอ้ยืดมากขึ้นโอ้โห โอ้โห ในวัยนี้คือเขาต้องการที่จะเล่นเขาต้องการเรียนรู้อยู่แล้วเห็นไหมแล้วเขาก็ไป
ครับ อ๋อไหลอมใหญ่โดดใหญ่ตกพื้นอมใหญ่ตกพื้นอมใหญ่ตก อมใหญ่ตก
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปทำเล่นที่บ้านนะคะแต่เราไม่มีถุงทรายแบบนี้ละ
ถ้าตามบ้านในส่วนใหญ่แล้วบางทีเราอาจจะมีหมอนที่หมอนเป็นหมอนพนักพิงงั้นก็ได้ครับอย่างเงี้ยใช่หมอนอิงงั้นก็
ค่ะ อ๋อพวกหมอนอิงค่ะ
เราก็สามารถที่เอามาทำได้หรือไม่ถ้าง่ายๆเลยฮะเราอาจจะเป็นใช้พวกกระดาษกาวสกอตเทปแล้วก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมแล้วก็ไล่แปะอย่าง
อ๋อ
ไปตามนั้นก็ได้
นั้นก็ได้ใช่ คราวนี้นะครับจะให้ น้องโอมนะครับเราพยายามเหมือนกับเราเดินนะครับเดินข้ามพวกนี้จะเป็นลาวาหมดเลยนะครับ
เกมต่อไปนะครับข้ามบ่อลาวา
ใช่ครับอ้าวนะครับพยายามเดินข้ามนะครับเดินข้ามนะครับไล่เดินนะครับไล่เดินนะครับลองเดินก่อนนะลองเดินก่อนใช้เดินนะครับก้าวต่อก้าว
นี่คือ มาแตะมือแตะมือแตะมือ
มาโอ้โหสบายมาก โอ้โห เอาละ
อ๋อลง กลับไป
ไหนเราเดินกลับมาสิครับ เอาแล้วนะ คราวนี้เราเปลี่ยนนะครับจากเมื่อสักครู่เราเดินธรรมดานะครับแล้วกระต่ายขาเดียวเป็นไหมครับเคยเล่นกระต่ายไหม
โอ้โหกระต่ายกันเดียวครับโอ้โห
ลองที่น้องโอมทำนะครับพอมาน้องโอมให้รอไม่ต้องรีบนะครับ มารอนะครับ รอนะครับ
มาน้องต้นมาลูกมาต้นมาลูกมา
รอ นะครับช้าๆนะครับน้องโอมช้าๆช้าๆ
ช้าๆลูก
ช้าช้า
เอาสัก 4 ครั้งพอ4
มีจังหวะ
ครั้งพอ1
อ๋อข้อดีของถุงทรายคือเขารับข้อเท้าด้วยเนาะ
2 3 ใช่ครับก็จะฝึก
อ๋อใช่ กันกระแทก
รับ โอ้โหเท่นี้ได้
โอ้ สุดยอดตีมือ
ฮึบ
เออ
ขึ้น
อันนี้พัฒนาการอะไรครับ
โดยหลักนะครับอันนี้เป็นส่วนของกล้ามเนื้อส่วนล่างแล้วนะฮะพวกขาพวกสะโพกนะครับแล้วมันมีเรื่องของการทรงตัวด้วยใช่ไหมครับแต่โอเคเราไม่เน้นเป็นเรื่องทรงตัวมากเราให้เน้นเป็นเรื่องของการให้พัฒนาการขวาและซ้ายที่มัน
สร้างกล้ามเนื้อ
ใช่ใช่
ให้สมดุลอ๋อ
ใช่ เพราะโดยหลักแล้วขามันเป็นตัวพื้นฐานนะครับก็ต้องพยายามให้ส่วนนี้ให้แข็งแรงขึ้น
เราบอกแล้วครับเกมของเราส่งเสริมความสัมพันธ์ภายในครอบครัว
ครับ
ลูกเล่นแล้วเพราะฉะนั้น
คุณแม่ต้องเล่นด้วย
เอาแล้วเอา
เอาเลยสิ่งที่สำคัญในเกมนี้นะครับความสนุกอยู่ที่เราพูดกันเยอะๆครับสื่อสารกัน
มา พยายามบอกว่ายังไง
มาเลยเดี๋ยวมา
ใช่แล้วนั่นละ
เดี๋ยว
โอเคเอาไปพี่อมถอยหลังไปลูก
คุณแม่บอกข้างหลัง
เออ ฮึบอุ้ย
โอมบอกคุณแม่ว่ายังไง
อ่า
ใช่ ฮึบมา
นั่นแหละลูกไปเลยลูกเออ
อ้าวฮึบฮึบโอ้โห
หลบให้แม่ด้วยโอ้ยลีลาลีลา
โอ้โห นี่บอลเล่หรือไงเนี่ย
อ้าวมาอ้าวเก้าเฮ้ย
นะพี่อมกระเถิบให้แม่หน่อยนะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวรอแม่ก่อน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันลื่นอ่ะ
อ้าวไปแล้วคุณแม่ถึงไหมคุณแม่ถึงไหม
ถือว่าเป็นเกมแรกที่ทำให้แม่กับลูกได้ออกกำลังกายร่วมกัน
ใช
และ
่
ใช่
ที่สำคัญคือ
ใช่ค่ะ
มีการกอดมีการสื่อสาร
มันเหมือนเป็นช่วงเวลา ช่วงนิดๆเนี่ยแต่ผมว่ามันเป็นช่วงที่เราสามารถได้คุยกันได้มากขึ้นนะฮะ
เราได้ยิ้มกันนะยิ้มได้กอดกันยิ้มกัน
ใช่แล้วก็เป็นความ
ช่วยเหลือกัน
ใช่ใช่
เกมต่อไปหลังเต่ามหาสนุก
อ้าวโอ้โห ใช่
กติกาคือ
กติกาคือเราจะให้น้องโอมนะครับเหมือนกับคานนะครับแต่คานเนี่ยระหว่างหลังเต่าเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ
นี่เป็นหลังเต่านะครับนี่เป็นมหาสมุทรนะเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งมีเต่าสี่ตัวมาช่วยนะครับเราจะทำไงให้ข้ามไป
อีกฝั่งได้ น้องโอมลองดูดิครับ
คานใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้คานก่อนนะครับ โอ้โห
ดูง่ายจังเลยอ่ะ
โอ้โหง่ายมากเลย
คานกลับคานกลับ
เอาละนะครับ
ดูคล่อง
คราวนี้บังเอิญคลื่นแรงขึ้นครับเต่าไม่สามารถติดกันได้
คลื่นแรงขึ้นแล้วครับ
มาครับ ก้าวเท้ามานะครับใช่นั่นละอ้าวมา
อันนี้ได้อะไรครับพี่ต้น
เราจะเห็นว่าเขามีการทำงานร่วมกันหมดเลยแขนขาใช่ไหมต้องแยกนะครับส่วนขาแขนขวาขาซ้ายแขนซ้ายขาขวามันต้องทำงานร่วมกันหมดในขณะเดียวกันตัวบอลเนี่ยมันจะมี
โอ้โห
แรงเด้งใช่ไหมฮะเขาก็ต้องเผื่อว่าลงไปปุ๊บต้องมีแรงเท่าไหร่เพราะงั้นเขาจะมีการเผื่อแรงของเขาคราวนี้อันที่สองน้องโอมมารอตรงนี้ นะครับอันนี้น้องโอมเคยเห็นหมีไหมครับหมีเวลาวิ่งหมีจะวิ่งยังไง
จะเดินหลังค่อม
เราจะสมมุติว่าทำเป็นตัวหมีนะครับหมีมาหาปลาอยู่พอดีต้องการที่จะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับเราก็ต้องใช้นะครับเคลื่อนที่นะครับ
มันเหมือนลิงมากกว่านะครับพี่ต้นเวลาพี่ต้นนะ
ถ้าลิงก็ต้องไปอย่างนี้สิลิงอ่ะ ถ้างั้นง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะให้น้องโอมนะครับเป็นหมีโดดไปเดี๋ยวพี่บัวก็จะโดดเป็นตัวลิงไปดีไหมครับ ลิงเขาจะไล่หมีไหมนะอย่าให้เขาไล่ทันนะอ้าวว่าลองดูครับลองดูหมีเร็ว กอริลลาตามไปแล้ว มาเร็วกอริลลาตามไปแล้ว พอบวยเล่นบวยจะทราบเลยว่ามันมีแรงเด้งเพราะงั้นอย่างน้องเนี่ยทุกครั้งที่น้องเขาถ่ายน้ำหนักลงไปเนี่ยมันจะมีแรงสะท้อนกลับไม่มีใครบอกเขาว่าเขาก็ต้องออกแรงไงแต่เขาจะต้องควบคุมของเขาว่าต้องออกแรงยังไง
สังเกตครับ น้องโอมหอบแล้วครับ
เหงื่อเริ่มมาแล้วครับ นะครับ เกมต่อไปคราวนี้เราจะให้ยืนนะครับแล้วก็คอยรับตัวบอลนี้นะครับโดยจะให้เด้งนะฮะเด้งปุ๊บเราคอยรับนะครับเด้งปุ๊บคอยรับคอยมองไว้ตลอดนะครับโดยให้น้องโอมคอยมองดีๆนะว่าบอลไปทางไหนนะครับ
ไงผมลองรับก่อน
อ้าวได้ เอามา
แต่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 
ประมาณนี้
เฮ้ยหนุกอ่ะ
อ้าวมา
เกมนี้ได้อะไรครับ
ก็ฝึกระบบสายตามือการเคลื่อนไหวหมดเลยนะครับเพราะทิศทางมันไม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับให้น้องโอมลองเล่นกับคุณแม่ดู
มา
คุณแม่มา
ต่อไปนะครับคุณแม่กับคุณลูกจะได้ดูกันจริงๆแล้วก่อนที่จะเล่นนะครับถามอาจารย์ต้นว่า การที่เด็กสามารถเคลื่อนไหวสั่งการแบบฉับพลันได้มันสำคัญยังไงกับเด็กครับ
ครับ สำคัญอันนี้คงไม่ใช่แค่ในเรื่องของการออกกำลังกายจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันก็เหมือนกันอย่างเช่นว่าบางครั้งเกิดเขาเดินอยู่ข้างริมท้องถนนเนี่ยถ้าเกิดมันมีอะไรที่มาเงี้ยเขาสามารถที่จะทำให้ตัวเองปลอดภัยได้เพราะเขาสามารถทราบว่าเอ้ยมันมีอะไรที่เคลื่อนมาผิดปกติกับเขานะเอ้ยมีรถที่มานะหรืออะไรต่างๆซึ่งบางทีเขาอาจจะมีสมาธิอยู่กับในการเดินอยู่นะแต่มันพอมีอะไรเข้ามาเนี่ยมันทำให้เขาต้องระวังตัวได้ดีขึ้นเร็วขึ้น
ปฏิกิริยาตอบโต้ได้ดี
ได้เร็วขึ้นใช่นะครับพยายามให้ลงฝั่งนี้นะ
โอมคิดว่าชนะคุณแม่ไหมครับ
ชนะ
1 2 3เริ่ม
เห็นไหมใช่ครับดีครับ
อึ๊บ
ใช่แล้วนะครับนั่นแหละครับ โอเคก็ประมาณนี้
เรียบร้อยทีนี้ผมถามแทนเลยว่าถ้าเกิดไม่มีอุปกรณ์แบบนี้
มา นะฮะ
ทำอย่างไร
ง่ายที่สุดเลยจริงๆแล้วลูกฟุตบอลลูกเทนนิสอะไรเนี่ยเราสามารถใช้แล้วก็เราใช้กระดอนกับพื้นเอาหรือแม้กระทั่งว่าบางครั้งเราเอากระดอนกับตัวกำแพงใช่ไหมฮะแล้วก็ให้หัดสลับรับกันนั่นก็ง่ายที่สุดแล้วจริงๆแล้วเราเล่นปิงปองเรียกชื่อ
เทนนิส อ๋อ โบราณเรียกชื่อ
ใช่โบราณเรียกชื่อค่ะ
โบราณเรียกชื่อนะนั่นก็คือจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องพัฒนาการพวกนี้
จริงจริงจริง
สมัยก่อนเนี่ยเด็กเล่นมาตามขั้นตอนแต่เดี๋ยวนี้เด็กไม่ได้เล่นพวกนี้เลย
เกมต่อไปมีชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า trampoline
trampoline คือตัวเด้งๆแบบนี้นะครับ
ตัวกระเด้งกระโดดนะครับ
ได้อะไรครับ
ถ้าบ๊วยลองโยกนะครับลองค่อยๆกระเพื่อมตัวนะครับเต็มนะครับบ๊วยจะมีความรู้สึกว่ามันมีการ
ข้อทับปลายเท้าลง
กระเด้งขึ้นลงขึ้นลงเด้งขึ้นลงขึ้นลง ตั้งแต่ข้างในเลยข้างในนี่คือตั้งแต่ในเรื่องของตัวหลอดเลือดนะครับท่อน้ำเหลืองมันมีการยืดหยุ่นนะ
อ๋อ
มันมีการกระตุ้นตัวพวกนั้นเพราะงั้นการขนถ่ายในเรื่องของระบบน้ำเหลืองของเสียอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นการไหลเวียนของโลหิตก็จะดีขึ้น กล้ามเนื้อต่างๆเนื่องจากพอมันขึ้นไปปุ๊บมันจะมีความรู้สึกว่ามันต้องรักษาสมดุลใช่ไหมครับพอสมดุลปุ๊บมันทำให้กล้ามเนื้อต้องทำงานแทนที่เราจะบอกว่าเฮ้ยบางครั้งเราต้องไปออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนักไปวิ่งตัวนี้ไม่ใช่เพราะเราต้องเก่งประคองเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ความสมดุลอยู่บนนั้น
อันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่บอกว่าแนวดิ่งไม่ work
ใช่ตัวนี้จะสามารถที่
ก็คือนี่คือแนวดิ่งและสามารถทำบริเนี่ย
ใช่ รับแรงกระแทก
รับน้ำหนักรับแรงกระแทกแทนเราแทนกล้ามเนื้อของเรา
ใช่ใช่พร้อมนะครับให้เริ่มตอนแรกนะครับพยายามน้องโอมพยายามลองค่อยๆทิ้งน้ำหนักนะครับให้เด้งขึ้นตัวตรงๆก่อนนะครับใช่ดีครับคราวนี้ลองค่อยๆหยุดแป๊บนึงนะครับ
ครับ
หายใจเข้าลึกๆก่อน คุ้นเคยนะครับคราวนี้ลองเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งค่อยๆทิ้งน้ำหนักไหมนะครับ
ครับ
ตรงๆตรงๆหน้ามองตรงนะครับ ลองใช้มือประคองด้วยนะครับเวลาที่เราทำประคองด้วย
เวียงด้วยเวียงแขนด้วย
มือประคองด้วยมือประคองด้วยดีครับ นะครับคราวนี้ลองสลับนะครับครั้งหนึ่งหน้าครั้งหนึ่งหลังไปหน้าไปหลังใช่ดีครับนั่นแหละครับหน้าหลัง
โอ้ น้องโอมทรงตัวดีมาก
นะครับแขนอย่าลืมคุณแม่ลองดูนะครับธรรมดาก่อนทิ้งน้ำหนักพร้อมกันเลยนะครับ
คุณแม่อยู่เฉยครับเล่นกับลูกหน่อยครับ
ไปด้านหน้าครั้งหนึ่งหลังครั้งหนึ่งสลับนะครับหน้าครั้งหลังครั้ง นะครับ
จะเห็นนะว่าทำไมน้องโอมถึงทรงตัวดีกว่าคุณแม่ครับ
ใช่ อันที่หนึ่งเพราะเด็กไม่มีความกลัวนะเขามีความรู้สึกสนุกใช่ไหมครับแต่ผู้ใหญ่เนี่ยด้วยความที่เราผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะบางครั้งเราก็ขาดความมั่นใจ
อ๋อ เดี๋ยวกลัวกังวลนั่งกังวลนี่อ๋อ
ใช่ใช่ อ้าวเป็นยังไงบ้างครับมาค่อยๆลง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 
เป็นอะไรโอมเป็นไงบ้างครับโอม
สนุกครับ
มานะครับค่อยๆ
สนุกไหม
เดินย้ำเท้ารอนิดนึงให้ค่อยๆคลายลงมาค่อยๆคลายลงมาค่อยๆคลายลงมา
คุณติ๊กเป็นไงครับคุณติ๊ก
นะครับถ่ายมา เพราะงั้นตัวนี้ถ้าเวลาเล่นเนี่ยอยู่ที่บ้านอาจจะต้องให้คุณพ่อมาเล่นกับทางน้องโอมนะครับแต่น้องเขาเนี่ยเขาจะไม่เหนื่อยอยู่แล้วนะครับเขาก็จะมีความเขาสนุกของเขานะครับแต่เราก็ต้องให้ค่อยๆให้ไปนะครับก็อย่างง่ายๆเราอาจจะให้ไปด้านหน้าบ้างด้านข้างบ้างนะครับให้เป็นตัวพื้นฐานนะครับ
เออ เออ เรียบร้อยนั่นคือการออกกำลังกายสำหรับพัฒนาการของเด็กครับคุณผู้ชมครับที่เราตั้งใจคือ 1. เด็กได้รับพัฒนาการทางด้านของสมอง
ครับ
ร่างกายอย่างถูกต้องพัฒนาส่วนสูงอย่างถูกต้องและที่สำคัญครับกระชับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ได้เล่นด้วยกันลูกกับคุณแม่กับคุณพ่อได้เพิ่มความสัมพันธ์ภายในครอบครัว
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ถามดูซิว่าได้จริงหรือไม่เป็นไงครับ
อ้าว ให้เขาเวลาหายใจกัน
<laughs> ถามน้องโอมก่อน
ค่ะแล้ว
เป็นไงบ้างครับน้องโอมวันนี้
สนุกครับ ได้ ออกกำลังกายกับแม่ด้วย
อ๋อ
อยากออกกำลังกายอย่างนี้บ่อยๆไหมครับ
อยากครับ
นะถ้างั้นต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับนะบอกให้อาทิตย์ละกี่วันดีทุกวันเลยทุกวันเลย
ทุกวันเลย
เยี่ยมเลยเด็กมันจะเป็นแบบนี้นะคุณติ๊กได้อะไรบ้างครับ
ได้ความสนุกระดับหนึ่งคือเห็นง่ายๆเลยแล้วก็เราก็ได้
อืม
ได้
ทำกิจกรรมร่วมกับลูกได้
อืมอืม
มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นการที่ทำให้เราซึ่งปกติไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ย
อืม อืม
ทำให้เรา ได้มาออกกำลังกายด้วย
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถามพี่ต้นว่าความเหมาะสมแต่ละสัปดาห์ทำบ่อยแค่ไหนครับกิจกรรมแบบนี้
ครับ มันเป็นลักษณะของเกมมากกว่าการออกกำลังกายใช่ไหมแต่โอเคว่ากิจกรรมพวกนี้เราอาจจะดูเหมือนเป็นการออกกำลังกายแต่โดยหลักแล้วคือเป็นเกมแล้วก็เป็นเรื่องพัฒนาการเขาใช่มันสามารถเล่นได้ทุกวันนะครับแต่ในเรื่องของเวลามันก็คือให้เหมาะสมนะครับอย่างของ
อืม เล่นได้ทุกวันไหมครับ
ค่ะ
เขาเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กพวกนี้เขาจะมีช่วงเวลาเหมือนกับสนใจอยู่ช่วงนิดๆเพราะงั้นเขาจะไม่ยาวว่าโอ้เล่นเฮ้ยคุณแม่บอกเดี๋ยววันนี้ต้องเล่นชั่วโมงไม่มีทาง
เออ
นะวันนี้เขาอาจจะเล่นแค่10 นาทีเบื่อแล้วคุณแม่วันนี้เดี๋ยวนั่นแหละซึ่งมันก็อาจจะมีการสลับกันนะครับ
อืม ก็คือตามความต้องการของเขาเลยตามความพอใจของเขาเลย
ใช่ใช่ใช่ แต่
จริงๆอันนี้ผมเสริมครับ
อ่าฮะ
คือเรามีเวลากำหนดได้ถ้าเล่นให้ดีที่สุดคือประมาณครึ่งชั่วโมงไหมครับ
นั่นคือในเรื่องของรูปแบบของการออกกำลังกาย
รู้แบบประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเบื่อเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ครับที่จะสร้างจินตนาการครับ
เราต้อง ใช่
อืม
แต่
เราจะรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
ลูกได้จินตนาการเล่นเป็นนิทานมีหลังเต่า
ใช่
มีลาวามีปีนเขา
ใช่พยายาม
สร้างเรื่องขึ้นมา
จินตนาการให้เขาให้เขาคิดตามด้วย
สนุกขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
เนาะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงและทำได้ทุกวันเพิ่มความสัมพันธ์รับรองว่าเริ่มทำสัก1
ครับ ครับ
เดือนรับรองว่าครอบครัวคุณจะไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ใช่
ขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการของเราครับ
นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับคุณผู้ชมครับติดตามสัปดาห์หน้าวันศุกร์นะครับจะมีอะไรสนุกๆแบบนี้กับ Healthy Friday วันนี้พิธีกร สุดหล่อและหล่อกว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ